อืม เบิ่งกันนะตัวใหญ่ปะ อืมอืมครับ
เอาไปผมเอาผมเดี๋ยวให้บอกมาดู
อืม
เอาไปผมดูนะ
อืม อืม โอ้ยออกแล้ว อืม
เดี๋ยวอันนี้ว่าตัวเก่าครับ
<laughs> ตัวเก่าตัวเก่า
มาเอามาพี่มาพี่เจ้ามาพี่ ถามอยู่พี่
อืม โอ้ ฮะ
มาพี่มาพี่มาพี่
อืม
มาพี่
นี่เลยครับ โอ้
โอ้ยอยู่ในผมแท้วะ ครับหัวหน้า ไอ้โดนผมเนี่ย โอ้ย พวกนี้มีสูงน้ำเนาะ คนนี้มีสูงน้ำ
เดี๋ยวออกมาดอก
โอ้ย
หวนนี่ดีมึงอะไร หาห้วย เฮ็ดเอาอีหลีนี่ ไม่เห็นเอาเห็นดิ
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดเองเจ้านี่ บ้านี่
โอ้ยสามมึงโดดไอ้ผู้ยัน เห็น เอา
มา เอา คนเครื่องด้วยเครื่องมาพี่เครื่อง
ปวดมา ปวดมานะ
เดี๋ยวฝามันควงโดดเขามา เอาดิ น้ำมันรถเบิดดีฮัม เดี๋ยวฝามันควงโดดเขาสวิง มันรถ เอาคืนครับเอาคืนเราแม่น้ำมันเครื่องที่เบิดบ่ เอาสวิงไปตรงข้างที่เรื่องกว้างเอาสวิงไปตรงคุณ
บอก ว่าเนี่ย ว่าเนี่ย แม่ผม
พอต้องไปลุยเด้อตรงกลางเด้อ
โอ้ยเอา
รู้แค่ทำอีกก็พอแล้ว
เอียนเอียนนี่เอาเอียนนี่ เอียนเอียน อืม นี่นี่นี่ เอาแน่ เออ นี่นี่นี่เห็นปะเห็นหางปะเห็นหางปะ อืม นี่นี่เห็นปะ นี่หางอ่ะเห็นหางเอียนนะปะ อืมนี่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  อืม
นี่บ่
นี่เห็นหางปะเออนั่นเอียน อืม อืม ได้ปะล่ะ
บัวครับ
เรียบร้อย
บัวแม่
อืม
ว่ามันยังไงผมก็เนี่ย แล้วผมมี ต้นหอมหลวง
อืม
เอียนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเร็วขนาดเด้อ
อืม อืม
ได้ครับ
อืม ตัวนึงเห็นปะ
ไม่บ่ที่ ครับเลยครับ เอ็นไม่พวกขึ้นหรอก ยันไหนเด้นี่ แกนนี่
มาแม่ที่คือนอนลงไว้แก
ครับ
ทหาร
โอ้ย
อย่าไปลงกลางมันจะเขาห้อยตีนลูกพี่กู
โอ้ย ไม่บอกข้างหน้าแม่บอกลูก
หยัง
บอกลูกพี่
งามครับไผก็
มันเครื่องมันสูบน้ำ ลูกยืนมันจะก็คือพระเนื้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพราะนาลุงมันเขาห้อยตีน
โอ้ยไปดีครับ
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
เอามือไหนนั่น
มีหำมี ไอ้พด
พ่อเฒ่าเอ้ย ออกมา
โอ้
แล้วบ่ลอยอยู่ทางไหน
เอา บ่ลือออกมันเอาได้
เออมันก็จะมีรอกันอยู่หัน
เขาไปจีลืออยู่ ครับ นั่นล่ะความใหญ่น่ะมันขับไม่อยู่หั่นล่ะ เออ ยอมแย่งไรบอกว่าจะไปลุยกลาง
วันนี้มัน
โอ้ยไปซื้อมือตัวงามเนี่ย
หาม
โอ้
ใส่มันขาด มันใส่มันขาดบ่ นี่
น้ำมันมืดน้ำมันมืด
บ่เบิดแล้วดับกูซื่อ
มาทำแม่มาจกฝานั่น จกตะกวดนะบ่
อย่าลงไปกลางนะห่วย
อุ้ย
มันเขาห้อยตีนแล้วมันยากอีตัวมันลมนี่ โอ้ยบอก
อะไร
บอกยังยากจะว่าไงบ่แห้ง
นี่
ฮะ ตาเน้นดูดบ่ขึ้นเลยไหม ดูดบ่ขึ้น
นี่
โอ้ อาเก่งนี่เก่งเก่งเสียกู
ปลาอยู่หันพ่อเฒ่าจะไปเฮ็ดตั้งตั้น ให้ก็ได้หมุนบังไฟ
นี่มาแม่ง
ลูกเคยเจ้าเหรอวี่
โอ้ เขาเบิ่งคนน่ะเขาเบิ่ง
อะไร
พี่น้องเจ้าบ่
อย่าเว้ยมันเขาตมมันขี้ตมมันลมขอร้องหลายๆขอ
กูบ่ได้จ้างมากินเหล้าเนี่ย
ถ่ายรูปไปแม่งเบิ่งกันนะ
ใช่ กูไม่ได้จ้างมากินเหล้าเลยมึงสตาร์ทรถ เฝ้าหนีเฝ้าหนีเดี๋ยวกูจะขามึงตายอยู่บักนี่ก็ได้ ไป
ไปสตาร์ทรถไปสตาร์ทเครื่อง
ที่เพิ่งหัด
สตาร์ทมันเขียนในที่ยังไม่ขาด
เออ ที่เพิ่งหัด
อันนี้แม่นเพราะว่ามันดูดมันขาดเลย
เออสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
ตัดลองเบิ่งเอาไป
สตาร์ทบ่เปลี่ยนไม่สตาร์ทไหมล่ะ สตาร์ทบ่เปลี่ยน
เออ
ลุยนะ
บักใช่ไปบัก บักเลยมึงเฝ้าหนีมึงเฝ้าหนีกูเสียมึงเอาเลือดจับมึงเสียจับมึงจับเลือดเอาเลือดจับอยู่ บ่บักเนี่ย เฝ้าหนี เอาบักบนมันบักกัน พ่อไปสตาร์ท
สตาร์ทบ่เปลี่ยน
ฮะ
สตาร์ทบ่เปลี่ยน
บ่บอกกันไว้ ตัดอยู่
ของมันหลายยืนไปลงของจะไปลงกลาง
พ่อไปสตาร์ทพ่อไปสตาร์ท
เอาไปเข็งเอาไปเข็งเห็นมั้ย เห็นไปเข็งอยู่ โอ้เข็งมีเมียไงอ่ะ
นี่หลักกูหูกูเรื่องกูเล่า
ยังคุย
พ่อไปสตาร์ท
ไอ้เจ้าไปสตาร์ทเลย สตาร์ทบ่เปลี่ยน
ฮะ พ่อไปสตาร์ทแล้ว
สตาร์ทบ่เปลี่ยน
บักที่ลุง
ครับ
ไปสตาร์ทแล้ว
อยู่พี่งูปลาอยู่
โอ้บ่เก่งหลาย
ปลาอยู่นี่
มันบ่อยากให้ลงกลาง
บักแยงไม่สตาร์ทเลยมึง
นี่นี่สตาร์ทไป
ไป
มันบ่ขึ้นได้มันบ่ขึ้น
ที่ให้
มันบ่ขึ้นมัน
มันบ่ขึ้น
ไปสตาร์ทไป
มันบ่ขึ้นไอ้
เออขึ้นลง ไปสตาร์ท
เอ้า
ที่ให้
คู่นั้นคือลงมาตำเลยคู่นั้นบ่แม่นจับได้ปลาตัวเก่าบ่อยากได้น้ำเด้ครับ อีดีคู่ตัวนั้นบ่อยากจับได้ปลาแต่ปลาตัวเก่านี่
ไปนี่ไปสตาร์ทไป
จับได้ปลาตัวเก่ามันไม่แนวเด้
ไอ้เจ้าไปสตาร์ทให้เรานะ
มันบ่
ไปนี่ไปสตาร์ทไป
มันบ่ขึ้นไอ้สายพันธุ์เจ้าเบิ่งสายพันธุ์เจ้าก่อนดูมันลุยไปล่ะ
ซื้อไม้แล้วซื้อไม้แล้ว
เจ้ามาเบิ่งแล้วก่อนอันดับแรก เออให้เจ้ามาเบิ่งก่อน ฟังเสียง
พี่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 
เออเอาเลย
ไปทำบุญแล้ว
ไปแม่นางทำบุญ
กูเลยไป
เอ้คนซ่อนปลาหน่อยมองมันก้อยแซ่บ
บุญไปที่นั่น
เอาไว้แดง
บ้าของใหญ่ลง ไหนล่ะเนี่ยมันอยู่ไสล่ะ เนี่ยหันใส่เนาะ
ก็หันนะ กูได้ไปใช้
พี่ลุง เห็นมันหันบ่
ผมบ่เห็นนี่ผมบ่
เจ้าตัวมันคนหมุนเขียวกวนนี่
บ่
สายพานมันหลุดเจ้าเห็นกับขี้ลุงผมไม่ได้หมุนน้ำโอ้ย
ตายบ่
โอ้ยสีจะไปลุยครับอยู่กลางกันใจเย็น
ปลาเบิดแล้วบ่โอ้ยปลาบ่มีเลย
มี
มีอยู่
เจ้าบอกลูกน้องเจ้านั่นจะไปลุยครับหลายกลางนั่น
บ่
โอเคบ่ จับน้องบาน
ไปชิวน้ำนี่ตรงน้ำ
เอาขุดขุดขุดลงนี่เด้อ แม่หันไปใส่เนาะ เนี่ยนั่งเห็นเนื้อหันข่อยบ่
ครับ
จ้าจ้า
เท่เนาะ แม่นบ่ครับ
ปลาโอ้ยปลา บ่มีเลย
บ่มีจังไหนเดี๋ยวนี้
นี่อยู่นี่ดูดน้ำมันขึ้นบกแล้ว
เหยียบเสียโอ้ย
เนื้อหันไปใส่เนาะ
เดี๋ยวเครื่องหน่อยนะ
นี่นะเห็นในหันบ่
เท่
บ่เห็น
บ่ว่า
เหยียบเท่เลยผม
สิไปใส่กันเอาสตาร์แล้วเอาไว้ใส่นั่นน่ะ มันจะมีหม่องว่างของมันอยู่บ่แม่นบ่
แม่น
ครับ เหยียบ
ลุยกลางไปมาขี้ตมไม่หลายขี้มันขี้ตมเบิดบอกว่าเสียน
เท่
อืมหาไปหาลูก จ้า
พูนว่านนี่พูน
ครับ
พูน
เงิน
อืม
ไอ้แปม
โอ้ตะปะเข็ง
บ่จะบกแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวเครื่องหน่อยมากเพราะว่าใส่มัน
ก็
ขาดด้วยนี่
เดี๋ยวเครื่องหน่อยมาแม่นก้มเพิ่น
มาหามึงหามึง
เราเป็นคนหมุนเองนั่นล่ะเดี๋ยวถ่ายแล้วว่าเราเฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ย โอ้ยหามึง
โอ้ อยู่ตอนหนาแค่เขาบ่เห็น
ไอ้ปลาหนึงที่
สมหนาเนี่ย
เห็นแล้วบ่ละเทศ
ไอ้ นี่แหละ
มาเทมาเท
บ่ฮู้นำ
ระวังเอาเครื่องหน่อยมาลอด
บ่ต้องปล่อย บืนอยากสิเอากินอีก
โอ้ยมีสัวครับผม
กำเนื้อหันล่ะคือบ่มาใส่ถังล่ะ
ก็บอกก็จ้า ผมอยู่สัว
นั่นนี่
บ่ดูหอดพี่เด้ตาม
ปิดแล้ว
บ่ดูหอดพี่เด้
เออ
เอาเอา
นี่มันจัดจัดอยู่นี่
อืม
เอาเจ้านาย
มาตึงรถสายพานลงกันเอาไปเข่งก็ได้
เอา
โอ้ยคน
มันหมดกันหมด
พูดว่ามัน
ปลดสายพานออกที่ไหนนี่มันเก่งสายพานของมันนี่
มาเฮ็ดน้ำมันมาเฮ็ดน้ำมัน
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันตึงมันตึง
ข้าวเดียว โอ้ รวด มันตีไงอยู่
ตะเพียนบ่เนี่ย
ครับ
ตะเพียนครับ
ฟู่ละ
ไม่เหยียบหรอก
อืม
เนี่ย วนไปหิม
เดี๋ยว
ฟู่แล้ว มันฟู่แล้ววนไป
พูนครับไปพูนนะพูนพูนพูนข้างหลังข้างหลัง
เอาสตาร์ทที่ไหน
นี่ปลาบ่ละสิลง
มีแม่มี
มีอยู่ครับ
ซิ่วก็หลายน่ะเอาอัน
ปลาซิวข่อยกำลังขอให้อยู่แม่เนี่ย
เอามึงคือบ่เกี่ยวมาขอขึ้นนี่
โอ้ยใจเย็นใจเย็นน้ำลง
นี่สตาร์ทกูเขียน
เดี๋ยวเครื่องนวดใส่เลย
สตาร์ทเที่ยวเลย บุตรตามนี่บ่
อืม
โอ้ยเจ๊
มาเฮ็ดน้ำมันที่ละมันเฮ็ดบ่เป็นได้นี่
ตามเป็นหรอก
มาขึ้นมาเฮ็ด เขาบ่เคยเฮ็ดได้นี่มาแม่
อืม
เบิ่งน้ำมัน
น้ำมันเบิด
โอ้ปลาคอตุกยังตกบ่ได้อยู่ มันมีไว้
โยกโยก โยก